คลิปนี้เป็นคลิปไต้หวัน EP 2 นะคะ กว่าจะได้ตัดคลิปก็เกือบจะได้ไปทริปใหม่อีกแล้ว ไปชมกันเลยจ้า
Oh, yeah. I see the look upon your face, something my mind cannot erase. If I keep staring, then I might happen.
Might have to start to walk your way. I wanna hear what you say. You got high standards and I do too.
'Cause all those girls know what you need, but I don't the way to make sure you never leave.
They don't, they don't.
Let's go, yeah.
If I come close, baby, would you like that? If I give some, would you give it right back? If I show you that I know where it's at, baby, would you like that? Would you like that?
Say you want love, boy, know what that means. Make you feel way better than in your dream.
แห่งนะคะทะเลสาบสุริยาและทะเลสาบจันทรานะคะ ด้านในนะคะถ้าด้านในดูนะจ๊ะเป็น สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ สมัยก่อนเป็นบ้านพักตากอากาศนะเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดนะคะในย่านตัวบริเวณนันโถตอนนี้เราอยู่ที่นันโถนะ แล้วก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะของท่านเจียงไคเชกนะคะเป็น president คนที่หนึ่งแล้วก็ภรรยาของท่านนะคะคุณมาดามซ่งเหมยหนิง นะคะสตรีหมายเลขหนึ่งผู้ทรงอิทธิพลที่สุดนะณตอนนั้นบริเวณด้านหน้านะคะ เดี๋ยวคนขับเรือนะ จะพาเราไปดูเกาะที่เล็กที่สุดในโลกนะเขาเรียกว่าเกาะลาลูนะคะ ที่นี่ทำไมถึงเรียกว่าเป็นดินแดนของชนเผ่าเส้าจูนะคะ คนชนเผ่าเส้าจูเป็นคนมาเจอนะ ก่อนหน้านั้นนะคะ ชนเผ่าเส้าจูไม่ได้อยู่ที่นี่นะทุกท่านค่ะจะอยู่ที่ภูเขานู่นเนี่ยหลังนู้นนะผ่านไปประมาณ3ลูกนะคะ แล้วก็หัวหน้าชนเผ่านะจ๊ะมีฝันนะกลางคืนนะฝันนะคะว่าเจอกวางน้อยนะคะ กวางสีขาวนะจ๊ะวิ่งหนีเข้าไปในป่านะ แล้วนายพรานเนี่ยที่เป็นหัวหน้าชนเผ่าเนี่ยตามไปล่านะ3 วัน 3 คืนยังไม่เจอนะคะ แต่สรุปสุดท้ายนะคะ มาเจอกวางนะบริเวณที่ดินแห่งนี้นะคะ พอเขากำลังจะยิงนะยิงธนูนะคะ กวางตัวนั้นนะกวางเทพเจ้าสีขาวจั๊วะเลยนะคะ กระโดดลงมาตายในทะเลสาบแห่งนี้นะคะ แล้วพอรุ่งเช้า หัวหน้าเผ่าเนาะก็เกณฑ์คนทั้งหมู่บ้านเลยนะ เกณฑ์คนชนเผ่าเส้าจูเนี่ยทั้งหมดเลย มาหาดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ แล้วก็เจอด้วยนะคะ มาพบเจอบริเวณแห่งนี้ มีทะเลสาบน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็โอบล้อมไปด้วยภูเขาตรงนี้มากกว่า 60 ลูกนะทุกท่าน ตัวเล็กตัวน้อยนะมากกว่า 60 ลูกนะคะ ก็มาเจอที่ดินบริเวณแห่งนี้นะคะ แล้วบริเวณด้านหน้านะ จะเป็นเกาะที่เล็กที่สุดในโลกนะคะ เขาบอกว่า ตัวกวางน้อยเนี่ยอยู่ที่นี่นะมีประมาณ4ตัวนะคะยังเหลืออยู่นะเรามาดูกันว่ากวางน้อยนะจ๊ะเราจะเจอหรือเปล่า เขาบอกว่ามาที่นี่แล้วใครเห็นกวางน้อยจะโชคดีมีชัยกลับบ้านนะจ๊ะนี่ไงเจอแล้วเห็นไหมกวางน้อยสีขาวฮิว ตอนนี้เงียบเนาะอาฮิวเจอไหมจ๊ะกวางน้อยสีขาวเจอไหมเจอไหม กลับไปร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะเจอแล้วเนาะกวางน้อยนะคะกวางตัวนี้นะเป็นสัตว์ในเทพนิยายของคนชนเผ่าเซาจูนะเป็นคนนำให้หัวหน้าชนเผ่านะมาเจอดินแดนแห่งนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นดินแดนกั้นนะทุกท่านกั้นระหว่างฝั่งสุริยันและฝั่งจันทรานะคะแต่ว่าปี 1999 เนี่ยแผ่นดินไหวนะ 7.8 ลิตรนะคะตรงนี้ที่เป็นแผ่นดินนี้นะมันกั้นอยู่นะมันยุบหายไปหมดเลยนะคะปัจจุบันเหลืออยู่แค่นี้นะเป็นเกาะที่เล็กที่สุดในโลก
If I show you that I know where it's at, baby, would you like that? Baby, would you like that?
Yo, it's like that, like that. How you running right back? No, you on the right track. Queen Ace Blackjack. I've been thinking way too much, I need to let it go. You been running through my mind and I'ma let it show.
Cause ain't nobody stepping up to me, say nothing when I call on you, be running out of I will never feel you. We soon and back, we stunning on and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  to the top, baby boy, be rolling.
Cause all those girls know what you need, but I know the way to make sure you never leave. Let's go, yeah.
If I come close, baby, would you like that?
Like that,
If I give some, would you give it right back?
right back.
If I show you that I know where it's at, would you like that?
Baby, would you,
Would you like that?
baby, would you say you want that boy, know that means make you feel way better than in your dreams.
I means,
If I show you that I know where it's at, baby, would you like that?
baby, would you?
Baby, would you like that?
In my arms, in my arms, my arms.
That's where you need to be.
My arms, in my arms, my arms.
That's where you need to be.
แวะชิมขนมไต้หวันสักนิดนะจ๊ะ
<laughs>
<laughs>
นี่อ่ะ ค่ะ คุณแม่ค่ะชิมค่ะ
But I know do it to make sure you never leave.
ขึ้นรถกลับที่พักคลิปหน้าลุยกันต่อจ้า
ค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะจ๊ะแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยรถชิลๆสบายๆนะ